อ่ะอลินอลินงั้นดูนี่สิ อันนี้อะเปล่าหนูหาอันนี้อะเปล่า นี่ไง อลัน เออ เป็นอะไรเล่าสิอลันอลันพี่อลินเป็นไรลูก
ใครร้องไห้กันนะ Hello
คุณพ่อใครร้องไห้ไม่รู้
อลิน
<laughs> อาโอมาหาแม่ลูกโอ เออ เป็นอะไรเล่าสิ อ่านอลันอลันพี่อลินเป็นไรลูก
ใครร้องไห้กันนะ Hello
คุณพ่อใครร้องไห้ไม่รู้ อ่ะอลินอลินงั้นดูนี่สิ อันนี้อะเปล่าหนูหาอันนี้อะเปล่า นี่ไง อลั